สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้จะมาทำคลิป random นะคะ แล้วก็ มาดูกันว่ารักครั้งใหม่ของคุณเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ คุณสามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆนะขอมาเนาะว่า อยากได้พลังงานของคนใหม่ๆบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำหัวข้อนี้เลยนะ รักครั้งใหม่ของคุณเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นั่นหมายความว่าคุณกำลังจะได้เจอความรักครั้งใหม่เนาะมาดูกันเลยค่ะพลังงานตัวตนของคุณพลังงานหลักนะคะ เป็นอย่างไรคะ คุณเป็นพลังงานที่คุณ ชัดเจนในตัวเองนะคะว่าคุณชอบคนแบบไหนคุณต้องการความสัมพันธ์แบบไหน แล้วคุณก็ไม่ได้ปิดใจนะคุณพร้อมที่จะเรียนรู้คนที่จะเข้ามานะคะแล้วก็ คุณเหมือนกับ คุณใช้เหตุใช้ผลมากขึ้นนะคะในการเลือก คนรักนะคะประมาณนั้นคุณยังเชื่อแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของความรักนะขึ้นไพ่ The Star นะคุณยังมีความหวังคุณเป็นคนที่ ไม่เคยหมดหวังในเรื่องของความรักนะคะแล้วคุณคิดว่าแน่นอนนะคะคุณ จะต้องประสบความสำเร็จในเรื่องของ ความรักในเรื่องของคู่ชีวิตอย่างแน่นอนอะไรแบบนั้นนะบางท่านบางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ คุณใจเย็นเนาะคุณใจเย็นคุณไม่ได้เร่งรีบหรือว่า จะต้องแบบ อยากจะมีคนรักขนาดนั้นนะนกรู้สึกว่าคุณใจเย็นเหมือนคุณเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาคุณก็จะได้เจออย่างแน่นอนนะคะคนที่ดีคนที่ใช่คนที่คู่ควรกับคุณอะไรประมาณนั้นนะคุณไม่ได้เร่งรีบนะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณน่ะจะได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่ คุณเป็นคนที่แบบ ไม่ได้ขนขวายในเรื่องของความรักนะแต่ถามว่าคุณศรัทธาคุณเชื่อไหม อย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะมาโฟกัสในเรื่องของการงานก็ได้ เหมือนคุณมีความเชื่อมีแรงปรารถนาในความรักที่คุณ ต้องการนะคะแล้วคุณก็ส่งพลังงานนั้นออกไป คุณจะดึงดูด คนที่คุณคู่ควรอย่างแน่นอนนะคะนะ ด้วยพลังงานของคุณเอง เหมือนตัวเราอะนะ เชื่อแบบไหนนะคะเป็นคนแบบไหนก็จะดึงดูดคนแบบนั้นเช่นกันนะ มาดูนะคะว่ารักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นอย่างไรมีโอกาสสูงมากนะว่าจะได้เจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสาร หรือว่าผ่านงานนะคะรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ Judgment อุ๊ยเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่คุณ เฝ้าฝัน เฝ้าปรารถนา แล้วก็รอคอยมาตลอดอะเหมือนคุณจะได้เจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะส่งคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณได้นะ6ดาบ อย่างที่บอกอะยิ่งเราไม่ไขว่คว้านะคะ ความรักก็จะเข้าหาเรา เจอกันผ่านการท่องเที่ยวผ่านการเดินทางนะคะ หรือความรักครั้งนี้จะเป็นความรักในรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเจอก็ได้นะ อาจจะเป็นรักทางไกลหรือรักต่างวัยก็ได้เนาะ เจอกันผ่านการเดินทางการท่องเที่ยวนะ อุ้ยคิงถือเหรียญ เป็นคนเจ้าเสน่ห์เลยล่ะนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะ แล้วก็ เหมือนเขารักสัตว์รักการเดินทางนะคะ เป็นคนที่มีความ สดใสมีเสน่ห์นะคะ มีความเป็นตัวเองสูง นกรู้สึกว่าคุณอาจจะเจอกันผ่านการเดินทางก็ได้นะ รักครั้งใหม่ของคุณ เขาจะเป็นคนที่พร้อมมากๆเลยอะ พร้อมในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นสถานะ ของเขานะคะ ความมั่นคงของเขาอะไรอย่างเงี้ย เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนักลงทุนได้นะคะ รักครั้งใหม่ของคุณ เขาจะเห็นคุณค่าในความรักของคุณมากๆเลยนะคะ เขาก็น่าจะเป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจมานานนะ เป็นคนที่หวงแหนหัวใจตัวเองเหมือนกันนะคะ คนคนนี้เหมือนเก็บใจไว้เพื่อมารักคุณน่ะ เอาจริงๆนะ พลังงานไพ่เหมือนเขาอะ มีหัวใจเนี้ยเก็บเอาไว้นะคะ ไว้เพื่อที่จะได้มาเจอคุณ ได้มาทุ่มเทให้กับคุณอะไรประมาณนั้นเนาะ ขอดู6เหรียญหน่อย คุณและเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ คือตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่า เขาเด็กเกินไปหรือว่าเขาแตกต่างจากเราเกินไปจนคุณไม่กล้าที่จะเปิดใจก็ได้ แต่ท้ายที่สุดคุณก็ จะมีความรู้สึกดีๆให้กับเขา เขาจะสามารถทำให้คุณเปิดใจให้กับเขาได้นะคะ พลังงานโดดเด่นขึ้นมาเป็นชาวธาตุดินธาตุลมนะคะ บางท่านบางคนอาจจะเจอคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะคะ รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นอะไรที่ดูจริงจังนะคะ แล้วก็ชัดเจนมากๆ เป็นคนที่พร้อมที่จะปกป้องดูแลคุณ เขาจะมีความเป็น แฟนที่ดีนะคะ เป็นแม่ที่ดี เป็นสามีที่ดีอะไรอย่างเงี้ย เป็นพ่อที่ดีนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คนคนนี้ก็จะมีความเป็นผู้นำ เป็นพ่อที่ดีของลูกของคุณได้นะคะ มีพลังงานของ การปกป้อง ใส่ใจดูแลคุณอย่างดีนะคะ อุ๊ยรักครั้งใหม่ของคุณดีมากๆเลยนะขอดูซิเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ รักครั้งใหม่ รักครั้งใหม่ที่คุณจะได้เจอนะคะ เขาจะทำให้คุณน่ะเปิดใจให้โอกาส ตัวเองที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งคือบางคนน่ะจบกับรักครั้งเก่ามานานนะคะ อาจจะไม่ได้คิดที่จะมีใครนะคะแต่พอคนคนนี้เข้ามาคุณอาจจะ รู้สึกว่าเขาทำให้เราอยากจะเปิดใจนะคะ หรือเขาก็ได้นะเป็นพลังงานฝั่งเขาที่เขาอาจจะ จบกับความสัมพันธ์เดิมๆมานานนะเหมือนต่างคนต่างให้โอกาสกันนะคะ เขาอยากจะชัดเจนกับคุณเลยแหละนะคะคนคนนี้นะ ค่อนข้างชัดเจนว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะคนคนนี้โสดมานานนะ โสดมานาน เขารู้สึกอย่างไรกับคุณเหมือนคุณเป็นคนที่เขาตามหานะคะเนี่ยนะดูจากพลังงานไพ่นะ โสดมานานแต่พอมาเจอคุณอุ๊ยรู้สึกใช่นะคะเนี่ยเขาจะมองคุณด้วยสายตาที่แบบ ชื่นชม ภูมิใจ ในตัวคุณอะไรแบบนั้นนะเหมือนเขาได้เจอคนที่ใช่คนที่เขาปรารถนาแล้วเขาก็อยากจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ประมาณนั้นเลยเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติคนไกลได้นะคะหรือทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาเนาะ รักครั้งใหม่ของคุณนะคะ หนึ่งไม้จะเป็นความรู้สึกที่ เหมือนเราโชคดีที่ได้เจอคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมี แรงดึงดูดต่อกันมากๆนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คุณเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะต้องแบบ คว้าเอาไว้นะคะแล้วเขารู้สึกโอ้โหหลงใหลในความเป็นคุณนะเขาตกหลุมรักคุณอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะต่อให้เขาจะแบบ ไม่ได้มีความรักมานานแล้วแต่ความรู้สึกอะ เหมือนคุณทำให้เขาอะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งอะนะ เขาจะเป็นในแบบว่า อยากจะทำอะไรให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเขานะคะ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้นะพลังงานชาวธาตุน้ำขึ้นมา Justice ชาวราศีตุลพิจิกขึ้นมานะคะ อุ๊ยคุณและเขาจะมีความสุขมากๆเลยนะ รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นอะไรที่ เรียบง่าย แต่ว่ามีความสุขมากๆ เป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจกัน ต่างคนต่างรักกัน คุณและเขาจะมีเวลาให้กันนะคะ นั่นแหละเมื่อเราเจอคนที่เรารัก หรือว่าเขารักเราด้วยเนี่ย คุณทั้งคู่ก็จะมีเวลาดีๆร่วมกันค่อนข้างเยอะนะคะ เหมือนเขาจะใส่ใจเราแล้วก็หาเวลาที่จะอยู่กับเราอะค่ะ คุณก็จะมีความสุขมาก คุณจะรู้สึกแบบ อิ่มเอมใจนะคะ คุณรู้สึกว่า ทำไมเราโชคดีจังเลยนะคะ ที่มีเขา เราจะรู้สึกแบบอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าโดดเด่น เป็นคนทางไกลนะคะ เป็นชาวต่างชาติ คนในเครื่องแบบได้นะ คุณและเขาอะมีความแตกต่างกันก็จริง แต่เหมือนมีเป้าหมายเดียวกัน นะคะ ถ้าเขาอยู่ห่างไกลจากคุณน่ะ เขาจะเดินทางมาหาคุณเพื่อพิสูจน์ความรักของเขานะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ The Wheel of Fortune คุณเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตของกันและกันนะ คุณมาเจอกันในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมแล้วนะคะ ที่คุณและเขาจะได้เจอกันนะ จะเป็นพลังงานของความสุขนะคะ ที่คุณจะได้รับ ความรักครั้งใหม่ของคุณนะ คุณจะมีความสุขมากแล้ว จะได้รับความมั่นคง ได้รับความชัดเจนนะคะ คนคนนี้ เหมือน เขาชัดเจนกับคุณมากๆนะ เปิดเผย คุณจะมีตัวตนในชีวิตของเขา ในสังคมของเขานะคะ ประมาณนั้นนะ นี่เป็นพลังงานรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ก็ดีใจด้วยพลังงานค่อนข้างดีมากๆเลยเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกการเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้คุณ ได้เจอกับความรักครั้งนี้โดยเร็ววันนะคะ แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ